สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และพี่น้องที่เข้ามารับพระพรด้วยกัน พระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันอังคารที่ 12 ตุลาคม 2021 หัวข้อ การหย่าร้างผิดต่อสายพระเนตรพระเจ้าหรือไม่ มาระโกบทที่ 10 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 นะครับ พระคำให้ชีวิตครั้งที่แล้วครับองค์พระเยซูคริสต์ทรงยืนยันกับพวกสาวกของพระองค์ว่า จงอย่าทำผิดบาปต่อผู้เชื่อหรือแม้แต่ต่อตัวท่านเอง เพราะถ้าท่านทำให้คนเล็กน้อยคนหนึ่งหลงไปจากทางความเชื่อของพระเจ้า ท่านก็จะต้องรับผิดชอบโดนลงโทษจากพระเจ้า หรือถ้าอวัยวะของท่าน ทำให้ท่านหลงผิดจง ตัดทิ้งเสียไม่ว่าจะเป็นมือเป็นเท้าหรือตา เพราะว่าการเสียอวัยวะข้างหนึ่งแต่รอดเข้าสู่สวรรค์ก็ดีกว่าพินาศในนรกเพราะที่นั่นนั้นน่ากลัวทนทุกข์ทรมานร้อนเพราะไฟเผาไม่รู้จบสิ้น ดังนั้นเราคริสเตียนเป็นเหมือนเกลือจงรักษาความ รักที่ท่านมีต่อกันและกันให้มั่นคง พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้ นะครับหัวข้อคือการหย่าร้างผิดต่อสายพระเนตรพระเจ้าหรือไม่มาระโกบทที่ 10 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 ขอฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ พระเยซูทรงลุกขึ้นเสด็จออกจากที่นั่น ไปยังเขตแดนแคว้นยูเดียและเลยไปอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดนและฝูงชนมาหาพระองค์ อีกพระองค์จึงตรัสสั่งสอนพวกเขาตามที่พระองค์ทรงทำอยู่เสมอ พวกฟาริสี บางคนมาทดลองพระองค์ทูลถามว่าการที่ผู้ชายจะหย่าภรรยา ของตัวเองนั้นถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่ พระองค์ตรัสถามเขาพวกเขาว่าโมเสสบัญญัติไว้ว่าอย่างไรพวกเขาทูลตอบว่าโมเสสอนุญาตให้ทำหนังสือหย่าแล้วปล่อยเธอไป พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่าโมเสสเขียนบัญญัติข้อนั้นเพราะใจของพวกท่านดื้อดึง แต่เดิมเมื่อสร้างโลกนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เป็นชายและหญิง เพราะเหตุนี้ผู้ชายจึงต้องละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นพวกท่านจะไม่เป็นสอง ดังนั้นพวกเขาจะไม่เป็นสองอีกต่อไปแต่เป็นเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลย เมื่อเข้าไปในบ้านแล้ว พวกสาวกทูลถามพระองค์อีก ถึงเรื่องนี้ถึงเรื่องนั้นพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าถ้าใครหย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่คนนั้นก็ทำผิดประเวณีต่อภรรยาเดิม และถ้าผู้หญิงจะหย่าสามีของตนแล้วไปมีสามีใหม่นางก็ทำผิดประเวณี พี่น้องครับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงมุ่งหน้าไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ใน การเดินทางเที่ยวนี้นะครับแม้ว่าในพระธรรมมาระโกจะไม่ได้กล่าวถึงการเสด็จมายังแคว้นยูเดียอีกหลังพระเยซูมารับบัพติศมากับจากยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนแต่พระองค์ทรงเสด็จลงมาหลายครั้งที่ไม่ได้บันทึกไว้ครับอย่างน้อยก็ตามเทศกาลใหญ่3เทศกาลของยิวทุกปี คือ <coughs> โทษครับคือช่วงปัสกาเทศกาลสัปดาห์และเทศกาลอยู่เพลิงลองดูในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่16นะครับและพี่น้องครับตามพระธรรมพระกิตติคุณฉบับอื่นๆก็มีบันทึกไว้นะครับแต่ครั้งนี้ทรงตั้งใจที่จะไปร่วมเทศกาลปัสกาและที่นั่นจะเป็นเวลาครับที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงถูก จับตรึงที่กางเขนสิ้นพระชนและเป็นขึ้นมา ในวันที่3เป็นกิจที่สำคัญที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะนำความรอดมาถึงพวกเราทั้งหลายทุกคนและที่นั่นพระองค์จะมีชัยชนะเหนือความตายและมารซาตานครับ ฝูงชนมาหาพระองค์เหมือนปกตินะครับพระองค์ก็ทรงสอนพวกเขาดังที่เคยทำเป็นประจำเพราะเขาเป็นเหมือนแกะไม่มีผู้เลี้ยงแต่ก็มีพวกฟาริสีบางคนครับมาเพื่อทดลองพระองค์ถามเรื่องการหย่าภรรยาถูกต้องหรือไม่ ประการที่1นะครับ การหย่าภรรยาเป็นการถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่คำถามนี้ย้ำว่าตามธรรมบัญญัติหรือไม่แน่นอนครับว่าตามธรรมบัญญัติของโมเสสอยู่แล้วเพราะ พวกเขารู้ เรื่องนี้ก็จากธรรมบัญญัติของโมเสสนะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเขาโต้เถียงกันในบรรดาหมู่ธรรมาจารย์จนหาข้อยุติไม่ได้ว่าด้วยสาเหตุอะไรได้บ้าง และประชาชนโดยเฉพาะผู้หญิง เพราะรับบีผู้ชาย ที่มีชื่อเสียงหลายคนครับได้อธิบายความหมายของเฉลยธรรมบัญญัติบทที่24ข้อ1บอกว่าเมื่อชายคนใดเพิ่งมีภรรยาแต่งงานกับนางและต่อมานางไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของเขาเพราะพบว่านางมีสิ่งน่าอาย นะครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้เขียนครับนางไม่เป็นที่โปรดปรานของเขาอีกแล้วและเขาพบสิ่งน่าอายในเธอดังนั้นเขาจึงทำหนังสือหย่าใส่มือนาง แล้วไล่ออกจากบ้านของตนไปได้นะครับพวกเขาตีความกันหลายแบบครับว่า เมื่อนางไม่เป็นที่โปรดปรานหรือนางมีสิ่งน่าอายนั้นมันหมายความว่าอะไรแต่พวกเขาค่อนข้างปักใจครับว่า โมเสสให้หย่าได้ บางคนบอกว่านางไม่เป็นที่โปรดปรานหรือน่าอายนั้นหมายถึงว่าดูแลบ้านเรือนหรือทำอาหารไม่อร่อยโอ้โหเรื่องแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถหย่าได้แล้วนะครับนะนางเป็นคนเสียงดังเกินไปหรือแม้แต่สามีไปพบหญิงสาวคนอื่นที่เขาพอใจมากกว่านางเขาก็สามารถหย่านางได้ นี่กลายเป็นปัญหาสังคมของยิวเลยครับที่ผู้หญิงเห็นว่าการเป็นภรรยาการแต่งงานนั้นไม่มีความมั่นคงและถูกข่มเหงง่ายจึงไม่อยากที่จะแต่งงานในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะสำหรับผู้หญิงนั้นการมีครอบครัวต้องรู้สึกถึงความมั่นคงครับจึงจะมีความสุขดังนั้นเมื่อชีวิตคู่เป็นตามใจสามีเช่นนี้จึงไม่มีความมั่นคงในครอบครัวถ้าสามีเจ้าชู้นะครับภรรยาจะรู้สึกมีความสุขได้ยากมากเลยเพราะเกิดการระแวงหึงหวงมีปากมีเสียงเถียงกันในเรื่องเหล่านี้หรือเรื่องอื่นๆในบ้านได้ง่ายเลยเพราะพวกเขาที่เป็นภรรยารู้สึกว่าชีวิตไม่มั่นคง พวกธรรมจารย์จึง ต้องการจะหาช่องทาง จากจุดอ่อนไหวของปัญหานี้จากองค์พระเยซูคริสต์เพื่อโจมตีพระองค์ทั้งด้านให้สามีเกลียดชังพระเยซูหรือห้ามการหย่าที่ห้ามการหย่าภรรยานะครับหรือบรรดาภรรยาถ้าพระองค์ให้หย่าตามธรรมบัญญัติของโมเสสโอ้นี่เป็นการทดลองเพื่อล่อลวงหาเรื่องราวกับพระองค์นะครับแต่คำตอบของพระเยซูนั้นเด็ดขาดครับคำถามที่สองไอ้ประการที่สองคำตอบของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ทรงหา พระเยซูคริสต์ทรงคาดจุดประสงค์นี้ของพวกเขาจึงได้ถามพวกเขากลับไปครับว่าโมเสสบัญญัติไว้อย่างไร การถามแบบนี้พวกเขาคงประเมินพระองค์ว่าคงจะตกหลุมพรางของพวกเขาแล้ว นะครับเพราะพระองค์ก็ยังต้องมาถามเขาว่าโมเสสพูดอย่างไรพวกเขาก็ตอบเลยครับโมเสสอนุญาตให้ทำหนังสือหย่าแล้วปล่อยเธอไป พระเยซูตอบว่าโมเสสยอมเขียนธรรมบัญญัติเช่นนั้นเพราะใจพวกท่านดื้อ นี่โยงไปถึงบรรพบุรุษในสมัย ของโมเสสและก็พวกยิวในเวลานั้นด้วยคือเพราะใจพวกของเขาดื้อดึงโมเสสเองไม่อยากเขียนให้ตามบาปในตัวของพวกเขาหรอกไม่ให้เกียรติภรรยาสนใจแต่ความพึงพอใจของตนไม่ถือว่าเธอเป็นคู่ทุกข์คู่ยากตลอดชีวิตของพวกเขา พระเยซูจึงทรงอธิบายว่าเพราะตั้งแต่เดิม เมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกนั้นทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงเพราะเหตุนี้ผู้ชายจึงละจากบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันการเป็นเนื้อเดียวกันคือทั้งสองนั้นรวมกันจนเป็นหนึ่งเดียว ถ้าฉีกออกจากกันโอ้โหจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและพระเจ้าไม่ได้ประสงค์ให้เราฉีกออกจากกันแต่ให้เราผูกพันกันแล้วพระเยซูบอกว่าเมื่อพระเจ้าผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลย พี่น้องครับในพระธรรมที่พระเจ้าตรัสกับอาดัมนะครับก็บอกไว้อันนี้ชัดเจนแม้ดังนั้นอย่าให้มนุษย์แม้แต่สามีเองจะทำให้ภรรยา ของเขาต้องพรากจากกัน กับเขาเพราะพระเจ้าทรงผูกพันเขาทั้งสองคนแล้วพวกธรรมจารย์ที่มาทดลองจึงหาจุดอ่อนของคำตอบไม่ได้เลยเพราะพระเยซูยืนยันว่านี่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าต่อครอบครัวอย่างชัดเจนและพระองค์เพียงแต่เอามาบอกพวกเขาว่าพระเจ้าทรงยืนยันเช่นนี้ ประการที่3ครับทำไมหย่าไม่ได้ นะครับผมได้มีโอกาสคุยกับหลายคนครับว่าเขาคิดอย่างไรในเรื่องนี้คำตอบที่ผมได้ก็ยืนยันครับว่าหลายคู่หรือหลายคนเลยนะครับก็ไม่เห็นด้วยครับที่จะให้มีการหย่ากันง่ายๆแม้ทั้งสองคนจะทะเลาะกันบ้าง บ่อยบ้าง นานๆครั้งบ้างก็ยังสามารถทำความเข้าใจปรับเข้าหากันได้ นะครับแต่หากมีการทำร้ายร่างกายต่อกัน การหย่าจากเพื่อความปลอดภัยก็อาจจะเป็นไปได้แต่พี่น้องครับตามสถิตินะครับนะแม้สามีทำร้ายภรรยาส่วนมากก็จะ ภรรยาก็จะให้อภัยเมื่อสามีมาขอโทษและคืนดีนะครับแต่ถ้าหากนอกใจเสียแล้วนะครับ ไม่มีใครยอมความได้ครับนะไม่สามารถอยู่กันได้แล้วแบบนี้ พระเยซูเองก็ยืนยันนะครับเมื่อพวกสาวกถามเรื่องนี้ว่าการหย่าเป็นการทำผิดบาปล่วงประเวณี โดยพระองค์ยืนยันครับว่าเป็นการทำความผิดบาปล่วงประเวณี หากแยกกันและไปมีคู่ครองใหม่นี่เป็นบาปครับ ที่พระเจ้าไม่อยากให้เราทำ ดังบาปทุกเรื่องครับแต่คนที่พลาดพลั้งและตั้งใจจริงที่จะเริ่มชีวิตใหม่พระเจ้าก็ทรงเมตตาให้อภัยเขาได้ดังนั้นการหย่าร้างผิดต่อสายพระเนตรของพระเจ้าแน่ๆ เพราะเมื่อพระเจ้าผูกพันแล้วอย่าให้มนุษย์พรากจากกันเลยผมมี2คำถามพระคำให้ชีวิตวันนี้อังคารที่12ตุลาคม2021หัวข้อการหย่าร้างผิดต่อสายพระเนตรของพระเจ้าหรือไม่ Mk บทที่10ข้อ1ถึง12นะครับ ถ้าท่านเองเห็นด้วยว่า ไม่ควรหย่าแล้วท่านจะทำอย่างไรต่อคู่ที่ทะเลาะกันและก็ไม่มีความสุขครับ ลองถกกันคุยกันแล้วลอง ส่งคำตอบกลับมานะครับประการคำถามที่2ครับการแก้ไขปัญหาครอบครัวนั้น ไม่ง่ายครับแต่ถ้าทั้งสองมีความตั้งใจจะรักกันจะคืนดีกันโอ้มีวิธีการมีขบวนการหลายทางจะช่วยได้ครับ นะครับมีองค์กรหลายองค์กรที่ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ลองปรึกษาศิษยาภิบาลของท่านเพราะมีหน่วยงานที่ช่วยในเรื่องนี้ได้ครับและพระเจ้าประสงค์ให้ทุกคู่มีความสุขคืนดีกันได้ เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสอนพวกเราที่จะรักกันและให้ความสำคัญต่อภรรยา ที่เป็นคู่ชีวิตของเราที่พระเจ้าทรงผูกพันกันไว้ให้เราอย่ามีจิตใจที่อยากจะพรากเธอออกจากเราเลยหรืออย่าให้มีใครทำให้เราทั้งสองต้องพรากจากกันเลยยึดกันให้เหนียวแน่นเพราะนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติ และการยกย่องสรรเสริญที่พระองค์ทรง ประทานจัดเตรียมเช่นนี้และขออย่าพวกข้าทั้งหลายทำสิ่งผิดพลาดผิดบาปนี้เพราะมันทำร้ายคนที่เรารักจริงๆในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นปรารถนาที่เราจะมีชีวิตคู่ที่ดีครับและเมื่อเรามีชีวิตคู่ที่ดีเราก็เป็นพยานที่ดียืนยันความรักและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าต่อคนอื่นๆได้ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้เราเป็นคนนั้นที่จะช่วยโลกที่เต็มไปด้วยความเล้าฉานให้กลายเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความรักซึ่งกันและกันนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับพบกันวันพรุ่งนี้ครับ